สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพัฒนากรออนทัวร์นะครับ วันนี้อยู่กับผมนายชัยเชษฐ์เกตมาลานักวิชาการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านนะครับ ไปดู การปลูกผักสวนครัวนะครับ ตามโครงการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่ 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูผักสวนครัวนะครับ จะเป็นของใครนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับไป คุณผู้ชมครับ สวนผักที่ว่าก็คือสวนผักของผมเองนะครับ ก็ วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูสวนผักสวนครัวนะครับ ของครอบครัวที่เราปลูกไว้นะครับเรียกว่าผู้นำต้องทำก่อนเนาะเรารณรงค์ให้คนอื่นได้ดำเนินการปลูกทีนี้มาดูซิว่าบ้านของพัฒนากรเองนะครับ ปลูกไหมครับมาดูกันเลยครับ เลยนะครับ อันนี้ก็คือพริกครับพริกนี่จะปลูกในโซน ที่สูงๆนะครับ ตรงนี้พริกจะชอบนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นพริกที่ปลอดสารพิษนะครับ เป็นปลอดสารพิษนะครับ เดือนมาครับ เหลืองแล้วนะครับนี่คือมะละกอนะครับมะละกอ อันนี้ก็เป็นมะละกอบ้านๆเรานะครับ จะเตี้ยๆนะครับ แต่ว่าออกลูกดกมากนะครับ มาครับ ก็จะเป็นพวกมะเขือนะครับ แล้วก็ มะกอกน้ำ นะครับมะกอกน้ำนะครับ ต้นไม้ต้นแคนะครับโซนนี้ครับ เดี๋ยวมาดูโซนนี้ครับไป โซนนี้นะครับดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผักที่เราปลูกไว้นะครับ ก็เป็น ผักชีฝรั่งนะครับผักชีฝรั่ง นะครับ อันนี้เราก็เอา หา กระมังนะครับที่ ไม่สามารถใช้การได้แล้วนะครับ แล้วก็เอามาปลูกใส่นะครับ รวมไปถึงตรงนั้นด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น กระถางนะครับ ก็ได้มาจาก ยางรถยนต์เก่านะครับ ที่เราใช้แล้วนะครับ แล้วก็มาทำนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สังเกตว่าผักที่เราปลูกนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่ เรา กินนั่นเองนะครับก็เรียกว่า ชอบอะไรนะครับ กินอะไรก็ปลูกผักอันนั้นนะครับดังนั้น ผักต่างๆ ก็เลยเป็นผักที่เราชอบนั่นเองนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมกันปลูกผักสวนครัวน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่ 2 ต่อไปนะครับ